สวัสดีค่ะ พี่ปอเปิลอยู่ที่ห้างเยสบางพลีนะคะ ศูนย์การค้าห้างเยสบางพลี ที่นี่จะเป็นหน้าร้านที่เราขายวิกผมอยู่นะคะ เป็นหน้าร้านที่เราจำหน่ายสินค้ามีตัวตนมีทะเบียนพาณิชย์ค่ะ จดทะเบียนถูกต้องเนาะ ใครที่อยากได้วิกผมแฟชั่นก็แวะมานะคะ อันนี้พี่ปอเปิลเอาบรรยากาศที่ช่วงปีใหม่ที่ได้กลับบ้านไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคุณแม่ของพี่ปอเปิลนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคุณพ่อน่ารักมาก ก็เอาบรรยากาศความน่ารักของคนที่บ้านนะคะ ของพระในบ้านมาให้ลูกค้าแฟนเพจได้ชมกันนะคะ ก็เป็นช่วงความสุขที่เราได้ไปผ่อนคลายนะคะ ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็กำลังใจเกินร้อยมาก เราก็ยังคงค้าขายกันไปในทางธุรกิจของเราเป็นปกตินะคะ เพราะว่าที่นี่จะเป็นร้านขายวิกผมแฟชั่นออนไลน์ที่มีหน้าร้านใหญ่ที่สุดในนิคมอุตสาหกรรมบางพลีสมุทรปราการค่ะลูกค้า ร้านนี้ขายไปแจกไปเนาะแม่ค้าก็จะมีสินค้าเยอะแยะมากมายค่ะ ก็ธุรกิจของเราก็จะอยู่ที่บนโลกโซเชียลด้วย แล้วก็ที่หน้าร้านก็จะสำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆนะคะ อยู่พื้นที่บริเวณใกล้เคียงหรือหรือจังหวัดใกล้เคียงก็แวะมาที่หน้าร้านได้ ส่วนคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าของเรามีหลากหลายนะคะ วิกผมหญิงชายมีหมดทุกอย่าง ก็อย่างคนที่มีปัญหาในเรื่องของเส้นผมนะคะ ผมบางหัวล้าน หรือว่าผมร่วง หรือว่าเป็นไปบวชมา หรือว่าคีโมมาหรือต่างๆนะคะ ก็แวะมาใช้บริการที่หน้าร้าน Pople Wig ได้นะคะ อันนี้ก็เรามาทำคลิปไว้ให้กับลูกค้าแฟนเพจที่เข้ามาติดตามเราทางช่องทาง YouTube นะคะ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนข่าวสารเวลาพี่ปอเปิลมีสินค้าดีๆ หรือว่ามีวิกผมรุ่นใหม่ๆเข้ามา หรือว่ามีโปรโมชั่นดีๆมาก็จะแจ้งที่ที่หน้าเพจนะคะ แล้วก็มีแจ้งทางช่องทาง YouTube ให้กับลูกค้าแฟนเพจได้ติดตามกันด้วย อันนี้จะเป็นช่วงปีใหม่เมื่อกี้นะคะ ที่เราได้ไปกราบขอพร ขอขมาคุณพ่อคุณแม่รับพรจากพระในบ้าน ก่อนที่จะเดินทางกลับมาทำมาหากินกันต่อนะคะ เพราะว่าพี่ปอเปิลอยู่ที่สมุทรปราการนะคะ หน้าร้านของเราจะอยู่ที่นี่มีการจดทะเบียนร้านค้าถูกต้องตามกฎหมายนะคะจำหน่ายสองเส้นทางก็คือหน้าร้านกับร้านค้าออนไลน์ของเรา <coughs> ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ทักแชทแอดมินเพจได้นะคะ อันนี้พี่ปอเปิลก็เอาภาพบรรยากาศนะคะ ช่วงปีใหม่นะคะ มาให้ทุกท่านได้ชมกันฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ